สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมอีกแล้วกับป่าแม่เมาะ FC นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับพระเครื่องนะครับหลวงปู่แหวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่าเป็นรุ่นเหรียญกลมเล็กนะครับครบรอบ เก้าสิบ ปีหลวงปู่แหวนนะครับจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับหรือ สองห้าสองศูนย์ นะครับ โดยจะจัดสร้างนะครับมีเนื้อทองคำสี่ร้อยเหรียญ เนื้อเงิน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แล้วก็ เนื้อทองแดงกระไหลทอง เจ็ดพัน เหรียญ เนื้อ นี่ครับเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนี่เป็นอย่างนี้นะครับเนื้อทองแดงชุบนิกเกิล สามหมื่น เหรียญ แล้วก็ เนื้อทองแดงธรรมดาเลยลมน้ำตาลลมดำนะครับ ก็จะมีประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น เหรียญแต่ว่าเหรียญนี้พิเศษหน่อยก็คือต่อโค้ดด้านหลังนะครับก็จะหา หายากนิดนึงนะครับต่อโค้ด ก็มีหลักหมื่นเหรียญนะครับต่อโค้ด นี่ครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นี่สวยเลยนะครับ แวววาวนะครับสวยงามนะครับ <coughs> จำหน้าหลวงปู่แหวนนะครับนี่ใบหน้าสวยงามเลยครับในตาอะไรคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเขียนปีสองห้าสองศูนย์นะครับแล้วก็มียันเป็นวงกลมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ สวยนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีความเล็กนะครับ เล็กสวยนะครับใบหน้าหลวงปู่นะครับ ตัวอักษรนะครับเป็นแท่งเลยนะครับคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าต่อต่อโค้ดนะครับเหรียญนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ